พุทธังสารณังคัจฉามิ ธัมมังสารณังคัจฉามิ สังฆังสารณังคัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าจะขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมา
สัพพัญญู
ตรัสรู้เบิกบานแจ้งส่องในธรรม ข้าจะขอน้อมนำคำสอนแห่งพุทธา ผ่านห่วงวัฏฏะวายวนนิวรณ์ พระเมตตาสั่งสอนคนทันเทวดา ละซึ่งกิเลสบริสุทธิ์เมตตา วิชาจารณา สัมปันโน ขอแด่องค์สัมมาสัมพุทโธ ว่าขึ้นนะโม มกาติ
ขอความสุขความดีงามจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2564 วันนี้อาตมาภาพ พระราชรัตนมุนีได้นำคณะ ประกอบไปด้วยท่านสมุจิรพัฒน์อนันโท ท่าน ปุณณัฐสุรปัญโยได้มาสักการะบูชากราบไหว้ขอพรพระบรมธาตุนะฮะพระธาตุศรีจอมทอง นะวัดพระธาตุศรีจอมทองอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ได้เข้ามาสักการะตรงที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ ไหว้พระธาตุซึ่งอยู่เบื้องหน้าของอาตมาภาพนี้ขอความ <coughs> ดีงามที่ เกิดจากการมีศรัทธาได้มาสักการะณสถานที่แห่งนี้นะขอให้เป็นนะสัพพสิริมงคลให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ได้มานะก็ขอให้ได้อนุโมทนาร่วมกับนะอาตมาภาพและก็คณะ นะขอให้นะการอนุโมทนาของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในการบูชาพระบรมธาตุนะพระองค์พระธาตุศรีจอมทองวัดพระธาตุศรีจอมทองแห่งนี้จงประสบแต่ความโชคดีมีชัยแล้วก็ปราศจากทุกโศกโรคภัยนะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ สมมโนรสปรารถนาทุกท่านทุกคนขอเจริญพร